เราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหา
ท่านอาจารย์ครับผมฟังเหมือนกับผมรู้เรื่องสมถกรรมฐาน ทั้งๆที่รู้อย่างนี้แล้วกับผมไปทำเนี่ยจะทำอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้ถูกต้องได้ไหมครับผม
ค่ะที่จริงอันนี้เป็นแต่เพียงคำอธิบายความหมายของกรรมฐานนะคะยังไม่ได้พูดถึงอารมณ์ของกรรมฐานแต่ละอย่าง อารมณ์ของสมถะกรรมฐานได้แก่อะไรบ้างอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานได้แก่อะไร เพราะถ้าไม่รู้ตรงนี้นะคะเขาบอกเราเราก็เชื่ออีก ทั้งๆที่เป็นอารมณ์ของสมถะเขาก็บอกว่าเป็นวิปัสสนา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ค่ะว่าอารมณ์ของสมถกรรมฐานเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานคือสติปัฏฐานเนี่ยมีอะไรบ้างต้องเพิ่มเติมอีกค่ะแค่นี้นิดหน่อยไม่พอคือความรู้เนี่ยนะคะถ้าเป็นความรู้จริงต้องถึงที่สุดได้ คือสามารถที่จะให้ความแจ่มแจ้งเราตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดแต่ถ้าไปหยุดอยู่ที่หนึ่งที่ใดไม่ตลอดใช่ไหมคะหรือให้ความรู้เราไม่ได้ตลอดเนี่ย อันนั้นก็ยังสับสน ต้องซักถามจนกระทั่งตลอดเลย แต่อันนี้เพียงแต่ให้เข้าใจเรื่องของคำว่ากรรมฐานก่อนใช่ไหมคะ
เมื่อกี้กับผมฟังท่านอาจารย์
45
มีรูปฌานถึง5ขั้นจากฌานขั้นที่1ที่2ที่3ที่4ที่5และสงบกว่านั้นอีกโดยที่ว่าถ้ายังมีรูปเป็นอารมณ์อยู่นะคะก็ใกล้ชิดต่อการที่จะเป็นอกุศล เมื่อเห็นโทษของรูปซึ่งเป็นอารมณ์ท่านก็อบรมเจริญฌานที่ไม่มีรูปเป็นอารมณ์ เป็นอรูปฌานกุศลนะคะและเวลาที่ตายถ้าฌานนั้นไม่เสื่อมก็เกิดเป็นรูปพรหมกับอรูปพรหมตามกำลังของฌาน เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ฌานเขาจะไปเกิดเป็นพรหมได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะให้เข้าใจว่ากรรมฐานมีสองอย่างที่ตั้งของการกระทำนะคะความสงบให้เกิดขึ้นมั่นคงเป็นสมถกรรมฐาน ส่วนวิปัสสนากรรมฐานก็เป็นอารมณ์ที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏทุกขณะเนี่ยค่ะสติเกิดระลึกรู้ลักษณะของอารมณ์นั้นตามความเป็นจริงเมื่อไหร่อันนั้นก็จะนำไปสู่การประจักษ์แจ้ง เพราะฉะนั้นขณะนี้ทุกอย่างที่มีจริงเนี่ยค่ะเมื่อไรที่สติสัมปชัญญะเกิดนะคะสิ่งนั้นเป็นกรรมฐานแต่ว่าเป็นกรรมฐานของสติก็ใช้คำว่าสติปัฏฐานเป็นที่ตั้งของสติที่จะทำให้ปัญญาค่อยๆรู้ความจริงนั้นจนกว่าจะถึงความเป็นพระอริยะบุคคล ถ้าได้ยินคำว่ากรรมฐานต้องสองอย่างเกี่ยวข้องนะคะไม่ใช่เรื่องทานเรื่องศีลธรรมดา คือเรื่องสมถกรรมฐานอย่างหนึ่งและก็วิปัสสนากรรมฐานอีกอย่างหนึ่ง ค่ะ ภาวนาหมายความว่าอบรมเจริญให้สิ่งที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นให้สิ่งที่มีแล้วมีเพิ่มขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ความหมายเดียวกันเพราะเหตุว่าตอนแรกๆขณะแรกๆนะคะที่ยังไม่เคยเกิดเลยอย่างสติปัฏฐานเมื่อเกิดก็เริ่มเกิดแล้วก็อบรมให้มากขึ้น หรืออย่างสมถภาวนาก็เหมือนกันตอนแรกจิตก็ยังไม่สงบก็ค่อยๆอบรมให้สงบมั่นคงขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครชวนไปนั่งกรรมฐาน ก็คงจะถามเขาว่าเป็นกรรมฐานแบบไหนแบบสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นวิปัสสนากรรมฐานไม่จำเป็นจะต้องไปปฏิบัติสมถกรรมฐานก่อนเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเป็นฌานใช่ไหมคะ
ทีนี้ถ้ามีใครชวนเราไปทำกรรมฐานนะคะไปปฏิบัติกรรมฐานไปเข้ากรรมฐานก็ตามแต่ถามเขาว่ากรรมฐานคืออะไร ถ้าตอบให้เราไม่ได้เราก็บอกว่าถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าถ้าไม่มีความเข้าใจถ้าทำไปก็ต้องผิดใช่ไหมคะต่อเมื่อไหร่อธิบายให้เราเข้าใจได้แจ่มแจ้งนะคะเรามีความเข้าใจแล้วเราก็จะพิจารณาว่าเราจะทำหรือไม่ทำอย่างสมถภาวนาหรือสมถกรรมฐานเนี่ย ทำไปเพื่ออะไร ถ้าจิตสงบและไม่ได้ดับกิเลสไม่ได้รู้ลักษณะของสภาพธรรมะ เราจะอบรมเจริญปัญญาเพื่อที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ จะสอนเราได้ไหมหรือว่าจะให้เราทำอย่างไร เพราะเหตุว่าโดยมากนะคะคนที่ไม่ได้ศึกษาจริงๆนะคะจับต้นชนปลายมานิดๆหน่อยๆนะคะก็จะปนเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากสมาธิ เขาก็บอกว่าเขาทำสมถะ หรือมิฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขาทำวิปัสสนาแต่เขาไม่สามารถที่จะให้ความเข้าใจคนอื่นได้ ว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเขาเองยังไม่รู้แล้วชวนเราไปทำสิ่งที่ไม่รู้ด้วยกัน ใครเราจะรู้ ใช่ไหมคะ
ท่านอาจารย์ครับผมฟังเหมือนกับผมรู้เรื่องสมถกรรมฐาน ทั้งๆที่รู้อย่างนี้แล้วกับผมไปทำเนี่ยจะทำอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้ถูกต้องได้ไหมครับผม
ค่ะที่จริงอันนี้เป็นแต่เพียงคำอธิบายความหมายของกรรมฐานนะคะยังไม่ได้พูดถึงอารมณ์ของกรรมฐานแต่ละอย่าง อารมณ์ของสมถะกัมมัฏฐานได้แก่อะไรบ้างอารมณ์ของวิปัสสนากัมมัฏฐานได้แก่อะไร เพราะถ้าไม่รู้ตรงนี้นะคะเขาบอกเราเราก็เชื่ออีก ทั้งๆที่เป็นอารมณ์ของสมถะเขาก็บอกว่าเป็นวิปัสสนา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ค่ะว่าอารมณ์ของสมถะกัมมัฏฐานเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อารมณ์ของวิปัสสนากัมมัฏฐานคือสติปัฏฐานเนี่ยมีอะไรบ้างต้องเพิ่มเติมอีกค่ะแค่นี้นิดหน่อยไม่พอ คือความรู้เนี่ยนะคะถ้าเป็นความรู้จริงต้องถึงที่สุดได้ คือสามารถที่จะให้ความแจ่มแจ้งเราตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดแต่ถ้าไปหยุดอยู่ที่หนึ่งที่ใดไม่ตลอดใช่ไหมคะหรือให้ความรู้เราไม่ได้ตลอดเนี่ย อันนั้นก็ยังสับสน ต้องซักถามจนกระทั่งตลอดเลย แต่อันนี้เพียงแต่ให้เข้าใจเรื่องของคำว่ากรรมฐานก่อนใช่ไหมคะ
เมื่อกี้กับผมฟังท่านอาจารย์อธิบายไปว่า ในสมัยนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น เพราะฉะนั้นคำสั่งสอนในเรื่องสภาพธรรมะหรือวิปัสสนาภาวนาเนี่ยไม่มีในสมัยนั้นกุศลที่สูงที่สุดก็คือสมถกรรมฐาน ต่อเมื่อมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น นำพระธรรมคำสั่งสอนซึ่งเป็นสภาพธรรมะล้วนๆไม่มีชื่อ มีแต่เพียงลักษณะที่เกิดขึ้น คำสอนนี้จึงเป็นคำสอนที่น่าสนใจและก็สูงสุดที่สุดกับผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมครับท่านอาจารย์
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าวิปัสสนากรรมฐานเราก็ตื่นเต้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่รู้ว่าปัญญาของใคร ถ้าเราได้ฟังอะไรและปัญญาของเราไม่เกิดก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะจะว่าเป็นปัญญาของคนอื่น อย่างบางคนก็บอกว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง แต่เราก็ไม่ได้รู้นี่ อย่างพระองค์ใช่ไหมคะแสดงให้เราเข้าใจเพื่อให้เป็นปัญญาของเราเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างประโยชน์จริงๆเนี่ยค่ะก็คือปัญญา ทีนี้ถ้าพูดถึงความสงบเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ควรจะรู้ว่าต้องเป็นกุศลจิต กุศลจิตทุกชนิดค่ะสงบ เพียงแต่สงบมากสงบน้อยต่างกัน อย่างเวลาที่เราจะให้ทานนี่นะคะ เราคิดถึงใคร
คิดถึงผู้มีพระคุณค่ะ
ค่ะคำตอบอื่นมีไหมคะ เวลาให้ทานเนี่ยค่ะ เราคิดถึงใคร
จริงๆแล้วก็คือคิดถึงตัวเองแต่ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าอยากทำดีเพื่อที่จะได้ดีค่ะ
ที่จริงเนี่ยเป็นของธรรมดาธรรมดานะคะ ค่ะ คุณอ้อยตอบใช่ไหมคะ
ก็ยังคิดว่าตัวเองให้ทาน
เลยฮะ
ค่ะตัวเองให้ทาน
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็นตัวเราให้ทานอยู่ดีค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเราลืมค่ะ เส้นผมที่บังภูเขานะคะ เวลาที่เราให้ทานเราก็ต้องคิดถึงคนให้ คิดถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากเรา ไม่ใช่คิดถึงประโยชน์ของเรานี่ค่ะ เพราะฉะนั้นแม้แต่กุศลเนี่ยก็ต้องเข้าใจจริงๆนะคะ กุศลไม่ใช่อกุศลถ้าคิดถึงเราตัวเองเนี่ยจะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แต่ถ้าเราคิดถึงคนอื่น คิดถึงประโยชน์สุขที่เขาจะได้รับจากเรา มีการให้เกิดขึ้น ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขา ขณะนั้นก็เป็นทาน ทานก็เป็นกุศลนะคะ เพราะขณะนั้นเราไม่ได้คิดถึงตัวเรา แต่คิดถึงคนอื่นที่เขาจะมีความสุข กุศลทุกชนิดสงบ ขณะนั้นนะคะ สงบจากโลภะ ความติดข้อง ถ้าของไหนที่เราชอบมากๆเนี่ยเราให้ได้ไหมคะ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงในชีวิตเลยนะคะ คือให้มีหลายอย่างให้แล้วเสียดายก็ยังมี กำลังให้ก็ไม่อยากจะให้ก็มี ใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้สภาพจิตของเราที่ละเอียดขึ้นว่าขณะไหนเป็นกุศลจริงๆ มากน้อยแค่ไหนคนอื่นบอกไม่ได้เลย แต่ให้ทราบว่ากุศลทุกชนิดเนี่ยค่ะ สงบจากอกุศล สงบจากโลภะ สงบจากโทสะ ถ้าเราโกรธคนที่เราจะให้จะให้ไหมคะตั้งใจว่าจะให้ก็ไม่ให้อีกละ อะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ขณะใดให้ได้เพื่อประโยชน์สุขแก่คนอื่นนะคะ จะมากจะน้อยจะยังไงก็ตามแต่ขณะนั้นก็เป็นความสงบของจิต เพราะเหตุว่าขณะนั้นไม่มีโลภะ ไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะ ไม่มีอกุศลใดๆ ในขณะที่กำลังให้ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าสงบก็คือกุศล เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยจิตของเราจะเป็นกุศลอย่างไรบ้าง ทานนี่เราคงไม่ได้ให้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นแน่เลยใช่ไหมคะ และศีลนะคะกายวาจาความหมายของศีลคือปกติ ถ้าเป็นข้อความทั่วๆไปเนี่ยนะคะหมายความว่าปกติของกายวาจา ถ้าเป็นจิตขณะใดที่เป็นอกุศลนะคะกายวาจาเป็นอกุศลก็เป็นอกุศลศีล แต่เวลาที่พูดถึงการขัดเกลาหรือการอบรมเจริญเนี่ยเราจะไม่เอาอันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเลยอกุศลศีลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะก็จะพูดถึงแต่เฉพาะกุศลศีล อย่างในหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าวิสุทธิมรรค ซึ่งท่านพระพุทธโฆษาจารย์รจนาเนี่ยนะคะมรรคคือหนทางวิสุทธิเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนทางที่วิสุทธิจากอกุศล เพราะฉะนั้นจะไม่พูดถึงอกุศลศีล เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยเจอในที่ต่างๆนะคะแต่จะมีในพระไตรปิฎกคืออกุศลศีลและกุศลศีล เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาที่เราพูดถึงศีลเนี่ยค่ะเราก็จะหมายความถึงกุศลศีลนะคะสำหรับศีลเนี่ยก็เป็นเรื่องของกายวาจา แต่ว่ากายวาจาที่มีต่อคนอื่น ในทางที่ไม่เป็นทุจริตไม่ทำให้เขาเดือดร้อนนั่นคือความหมายของศีลทั่วๆไปนะคะแต่ว่าก็ไม่มีคนอื่นที่มาทำให้เราต้องมีกายทุจริตวจีทุจริตวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะก็เป็นโอกาสของกุศลอีกขั้นหนึ่งคือความสงบซึ่งเป็นความสงบในชีวิตประจำวัน เป็นการอบรมเจริญกุศลที่เป็นไปในความสงบที่ไม่ใช่ทานและศีล จะมีอะไรบ้างคะที่เราจะสงบได้โดยที่ไม่ใช่ทานและศีลในวันหนึ่งวันหนึ่ง เนี่ยค่ะคือสมถภาวนา หรือสมถกรรมฐานต้องมีอารมณ์ซึ่งจิตสงบเพราะมีปัญญารู้ว่าขณะนั้นนะคะอารมณ์อย่างนั้นแล้วก็ปัญญาที่รู้ความจริงอย่างนั้นแม้ในขั้นของสมถะความสงบก็มีได้ มีไหมคะลองคิดดูว่าเวลาที่ไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลเนี่ยกุศลจิตของเรามีหรือเปล่าและขณะนั้นเป็นไปยังไงถึงได้เรียกว่าเป็นกุศลจิต คงจะไม่มีแต่อกุศลจิตตลอดนะคะ เวลาที่ไม่ใช่ทานใช่ศีลนะคะ พอจะมีไหมคะ คือเวลาที่เราเรียนเนี่ยนะคะเรามักจะไปเอาชื่อในตำรามาแล้วก็พยายามไปหาว่ามันคืออะไรตรงไหนแต่ถ้าเราไม่เอาชื่อในตำราแต่ชีวิตจริงของเราเนี่ยทานเราก็มีใช่ไหมคะศีลเราก็มี ถึงแม้ไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลจิตของเราสงบเป็นกุศลเนี่ยมีขณะไหนบ้างเนี่ยลองคิดถ้าคิดออกมันก็คือสมถกรรมฐานนั่นเองคืออารมณ์ของสมถะ
เรียนถามท่านอาจารย์ครับว่าที่มาอเมริกา USA ครั้งนี้อิ่มตลอดเวลาเลย ทั้งคุณแจ็คคุณอ้อยและก็ชาวลาวที่สามัคคีกัน พร้อมเพรียงทำอาหารมาต้อนรับพวกเราชาวคณะมาจากกรุงเทพเนี่ยเป็นการเจาะจงหรือเปล่าครับท่านอาจารย์ครับ
ที่จริงนะคะเป็นเรื่องของจิต และจิตนี่ละเอียดมากค่ะ อย่างที่กล่าวว่าเจาะจงให้คุณแจ็ค จิตของเราขณะเนี้ยเป็นโลภะความติดในคุณแจ็ค หรือว่าเห็นประโยชน์ที่คุณแจ็คได้ทำ แล้วก็ควรที่จะได้ให้กำลังให้ร่างกายแข็งแรงทำทุกอย่างสำหรับผู้ที่มีประโยชน์ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าคุณแจ็คไม่ได้ทำอะไร ก็เหมือนลูกหลานเราก็เอานี้ให้ลูกเราได้ความรัก ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้จิตในขณะนั้นด้วยค่ะ ว่าการให้เนี่ยที่มองดูเหมือนกับว่าเราเจาะจง แต่ขณะนั้นนะคะเรามีกุศลจิตหรือเปล่า ที่ให้เพราะอะไร เป็นเหตุเป็นผล อย่างให้ผู้ที่มีคุณอย่างมารดาบิดาเนี่ยนะคะ กับให้คนอื่นๆเนี่ย ให้คนอื่นๆเนี่ยเป็นการอนุเคราะห์ ถูกต้องไหมคะ แต่ให้มารดาบิดาเนี่ยเป็นการบูชาคุณ มารดาบิดาเนี่ยเป็นอาหุเนยโยค่ะ เป็นคุณธรรมของพระอริยะบุคคลประการหนึ่งนะคะ แต่ว่าท่านไม่ใช่เป็นพระอริยะจริง แต่คุณของท่านเนี่ยเสมอกับพระอริยะซึ่งมีต่อลูก ทำทุกอย่างให้ลูกได้หมด แต่ว่าท่านจะมีความรักความผูกพันด้วยกันนั้นก็เรื่องของท่านนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ที่เป็นกลางแล้วก็มีเหตุผล ไม่มีฉันทาคติ ไม่มีความลำเอียงเพราะรักใคร่นะคะ ไม่มีผูกพัน ไม่มีความลำเอียงเพราะโทสะเพราะไม่ชอบ ไม่มีความลำเอียงเพราะโมหะความไม่รู้ ไม่มีความลำเอียงเพราะกลัว เพราะฉะนั้นการกระทำของเราเนี่ยเป็นการกระทำที่ตรง อาจหาญมีเหตุมีผล เราก็รู้ว่าขณะนั้นน่ะสภาพจิตของเราเป็นยังไง เพราะการให้มีสองอย่างค่ะ ให้เพื่ออนุเคราะห์อย่างหนึ่ง ให้เพื่อบูชาคุณอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราระลึกถึงพระรัตนตรัยนะคะ และเอาอาหารไปถวายพระเนี่ยค่ะ เราถวายเจาะจงพระรูปนี้ว่าคุ้นเคยกัน หรือว่า ท่านเป็นพระภิกษุไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เพราะฉะนั้นคำว่าสังฆทานเนี่ยนะคะ ทานที่ให้แก่พระสงฆ์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่า เอากระบุงตะกร้าหรือว่ากระป๋องแล้วก็มีของอะไรต่ออะไรไปแล้วก็ไปกล่าวคำถวายนะคะ แต่สงฆ์ที่นี่หมายความถึงพระอริยสงฆ์ เพราะฉะนั้นลองคิดถึงใจของเรานะคะ ที่นอบน้อมต่อผู้มีคุณระดับพระอริยเจ้าเนี่ย จิตของเราเนี่ยจะนอบน้อมขนาดไหน ท่านจะเป็นใครเราไม่สนใจเลยทั้งสิ้นนะคะ พระบวชใหม่บวชเก่าหรือแม้แต่เณรหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าขณะนั้นจิตของเราน้อมถวายแก่พระอริยบุคคล ขณะนั้นจึงจะเป็นสังฆทาน เพราะฉะนั้นสังฆทานเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำที่เราไปกล่าวมอบหรืออะไรเลยทั้งสิ้นค่ะ ขึ้นอยู่สภาพของจิตของเราในขณะนั้น ซึ่งถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่เห็นคุณของพระรัตนตรัยหรือของพระสงฆ์เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ไปถือว่าพระภิกษุบุคคลเป็นพระสงฆ์เนี่ยผิด เพราะว่าพระภิกษุเนี่ยมีสองความหมายนะคะ พระภิกษุที่เป็นปุถุชนที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของสงฆ์เป็นพระภิกษุบุคคล แต่ถ้าได้รับการมอบหมายจากสงฆ์ให้ทำกิจของพระศาสนาเช่นในขณะที่ท่านจะต้องรวมกันประชุมเพื่อบวชให้ใครก็ตามหรือในการทอดกฐินหรืออะไรก็ตามซึ่งเป็นกิจของสงฆ์นะคะ ต้องมีการอุปโลกว่ามีใครที่จะเป็นสงฆ์ในการที่กระทำกิจนั้นท่านที่ได้รับการอุปโลกให้กระทำในขณะนั้นค่ะเป็นสงฆ์ซึ่งแปลว่าหมู่คณะนะคะตามพระวินัยจะมีจำนวนเท่าไหร่พระสูตรจะมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเขาจะแสดงไว้ว่าหมู่คณะเนี่ยเท่าไหร่ในพิธีแต่ละกรรมก็มีจำนวนที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นขณะที่ท่านกำลังทำกิจของสงฆ์เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าท่านเป็นพระอลัชชีนะคะแต่ใจของเราเนี่ยนอบน้อมต่อสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยอุปโลกให้ท่านเป็นในขณะที่กำลังทำพิธีกรรมใจของเราจะสะอาดไม่หวั่นไหวและไม่เดือดร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่มีความนอบน้อมต่อสงฆ์จริงๆเป็นนิจศีลนะคะเป็นปกติ เห็นพระภิกษุรูปไหน เราก็ไหว้ได้ นะคะเคารพได้คิดถึงพระอริยสงฆ์ได้นอกจากพระที่ขณะนั้นกำลังทำสิ่งที่ผิดพระวินัย อันนั้นไม่ใช่แน่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ยังไงพระอริยเจ้าจะไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ คฤหัสถ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่แสดงความเคารพ เพื่อพระธรรมวินัย ให้ท่านรู้สึกตัวว่าท่านทำผิด เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจนะคะแล้วก็เวลาที่เราจะทำอะไรให้บุคคลไหนก็ตาม ในลักษณะให้โดยฐานะของอนุเคราะห์หรือว่าในลักษณะให้ของการบูชา ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าในลักษณะของอนุเคราะห์คือให้คนที่ต่ำกว่า ถ้าในลักษณะของสงเคราะห์คือให้คนที่เสมอกัน เราช่วยเหลือกันได้นี่เป็นการสงเคราะห์แต่ถ้าให้ผู้ที่มีคุณก็เป็นการบูชา เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการเจาะจงหรือเจาะจงก็ต้องแล้วแต่สภาพจิตในขณะนั้น คนอื่นบอกไม่ได้เลยค่ะ ทุกอย่างที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยนะคะควรที่จะได้พิจารณาไตร่ตรองเฟ้นหาความจริงนะคะอย่างคำว่าขอ กับคำว่าตั้งใจมั่นเนี่ย เหมือนกันหรือเปล่าคะ ค่ะพอได้ยินก็ขอถึงนิพพานกับความตั้งใจมั่นคง ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเรามีความตั้งใจที่มั่นคงเนี่ยความหมายของอธิฐานะหรืออธิฐานบารมีก็คือความตั้งใจมั่น ถ้ามีความตั้งใจมั่นในการที่จะศึกษาธรรมะให้เกิดความเข้าใจนะคะเราจะขอด้วยปากหรือเปล่าว่าขอให้ถึงนิพพานเนี่ยเราต้องไปพูดไหมว่าขอให้ถึงนิพพานเพราะฉะนั้นบางคนที่บอกว่าเขาก็ต้องขอสิเขาก็ต้องหวังสิเขาก็ต้องอธิษฐานสิแต่เพียงคำพูดนิดเดียวแล้วการกระทำจริงๆเนี่ยเป็นอย่างที่หวังหรืออย่างที่ขอหรือเปล่า แต่คนที่ไม่ได้ต้องพูดออกมาเลยแต่ไม่ขาดการฟังธรรมะ เห็นประโยชน์นะคะจะอยู่คนเดียวที่ไหนยังไงก็ตามแต่จะลำบากจะเดือดร้อนจะทุกข์ยากยังไงก็ตามแต่เขามีความมั่นคงในการที่เขาจะไม่ขาดธรรมะ จะมีการฟังจะมีการพิจารณาจะมีการศึกษาให้เข้าใจขึ้นโดยเขาไม่ต้องพูดออกมาเลยว่าขอถึงนิพพานขอถึงนิพพานขอถึงนิพพานเช้ากราบทีขอถึงนิพพานค่ำกราบทีขอถึงนิพพานแต่ว่าความมั่นคงของเขาเนี่ยมีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอธิษฐานไม่ใช่เป็นคำพูดที่ขอ แต่เป็นความมั่นคงด้วยการกระทำถึงจะไม่พูดการกระทำนั้นก็แสดงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ยิ่งกว่าคำพูดว่าขอ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจด้วยค่ะว่าอธิษฐานเนี่ยไม่ใช่ขอหรือหวังนะคะแต่ว่าเป็นความมั่นคง
วันนี้ก็กระจ่างมากเกี่ยวกับเรื่องการอธิษฐานนะคะเพราะถ้าเราไม่พิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วเราจะรู้ว่าการที่เราคิดว่าเราจะทำอะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเพื่อตัวเองแทนที่จะเพื่อคนอื่นวันนี้ก็ได้รับความกระจ่างมากเลยเพราะว่ามันนึกย้อนถึงตัวเองว่าถ้าต้องการจะได้อะไรเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อจะให้ตัวเองมันเหมือนกับลูกนะคะความเราก็เข้าข้างตัวเองมากนะคะเราคิดว่าเราเป็นแม่ที่ดีเราก็อยากส่งเสริมให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆทำมาหากินได้ดีแล้วก็สบายแต่ความจริงแล้วเราไม่ใช่ว่าอยากจะให้ลูกสบายเราอยากสบายด้วยอาจจะเป็นความหวังลึกๆว่าแก่มาแล้วลูกอาจจะช่วย take care หรือไม่ก็ถ้าลูกทำงานทำการดีๆไม่เดือดร้อนเขาจะไม่มารบกวนเราเรื่องเงินเรื่องทอง
ความที่เป็นลูกของเราเนี่ยความผูกพันในความเป็นเราเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เป็นของเราเราก็หวังจะให้สิ่งนั้นเป็นสุขใช่ไหมคะเขาสุขใครสุขด้วย เราสุขด้วยเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าตัวเราเนี่ยเป็นแกนสำคัญถึงจะว่ารักลูกนะคะก็เพื่อความสุขของเรานั่นเอง ถึงเราจะไม่อยากได้อะไรเป็นการตอบแทนเลยทั้งสิ้น ส่งเสริมทุกอย่างให้เขาดีไปตลอดนะคะแต่ก็ยังหวังให้ดีไปตลอดเพราะความรักที่เขาเป็นของเรา เพราะฉะนั้นทุกเรื่องนี่ค่ะเราต้องพิจารณาไตร่ตรองไม่งั้นพอคนอื่นบอกว่าอ้าวต้องขอสิเราก็พลอยเห็นตามไปด้วยว่าถ้าไม่ขอแล้วจะถึงได้ยังไงถ้าไม่หวังแล้วจะถึงได้ยังไงแต่ต้องพิจารณาว่าขอนั่นน่ะขอแค่ปาก หวังนะคะแต่ไม่ใช่ว่าด้วยความมั่นคงที่มีความเข้าใจถูกต้องว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยคืออะไรแล้วก็ไม่ละความภาคเพียรที่จะอบรมความมั่นคงให้มั่นคงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอธิษฐานเป็นความมั่นคง
ท่านอาจารย์ครับสำหรับนิโรธะสภาพดับนี่ครับ
ปรมัตถธรรมมีสี่นะคะเท่าที่ปรากฏในชีวิตประจำวันก็สามคือจิตเจตสิกรูป ไม่มีทางที่จิตที่เป็นโลกียะ ไม่ว่าจะเป็นกุศลระดับใดก็ตามนะคะที่สามารถที่จะประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพานได้เพราะเหตุว่าต้องเป็นปัญญาที่ค่อยๆอบรมเจริญขึ้น เป็นการประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะตามลำดับจนกระทั่งถึงความหน่าย ในสภาพธรรมะที่มีในชีวิตประจำวันซึ่งเป็นสภาพที่เกิดดับ ถึงจะสามารถน้อมไปสู่การที่จะไม่มีสภาพธรรมะเหล่านี้อีกเลยเป็นอารมณ์ เมื่อมีปัญญาถึงระดับนั้นนะคะก็จะโน้มไปสู่สภาพธรรมะที่ตรงกันข้ามเพราะเหตุว่าไม่ได้มีความยินดีในสภาพธรรมะที่เกิดดับแล้ว ก็ย่อมจะหันไปสู่สภาพธรรมะที่ไม่มีการเกิดไม่มีการดับโลกุตระจิตจึงจะเกิดขึ้นประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพานได้ และขณะนั้นก็เป็นการดับอนุสัยกิเลส ซึ่งไม่มีทางอื่นเลยที่จะดับนอกจากโลกุตระมรรคเท่านั้นที่จะดับได้
พูดถึงความอยากแล้วนะคะ เห็นดอกไม้ก็อุ๊ยตายสวยใช่ไหมตื่นมาตอนเช้ามันจะต้องแหมต้องใส่เสื้อตัวนี้ถึงจะสวยเราต้องแหมแล้วชอบติดรสอาหารชอบมากแล้วก็อยากจะกินข้าวขาหมูมั่งอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมั่ง มันก็อยากอยู่รอบตัวแบบทุกๆนาทีต้องอยากอะไรสักอย่างหนึ่ง
อยากของคุณอ้อยเนี่ยนะคะก็ยังเป็นอยากในสิ่งที่มีที่ปรากฏ แต่ลองคิดถึงอยากนิพพานหรืออยากได้นิพพานยังไม่ได้ปรากฏเลยก็ยังอยาก ใช่ไหมคะ แล้วลองคิดดูนะคะว่าทำไมเราถึงได้อยากนิพพานหรืออยากได้นิพพานหรืออยากรู้นิพพานอยากไปจากนิพพานอยากนิโรธไหมคะ ไม่อยากใช่ไหมคะ ค่ะอยากวิราคะไหมคะ
เพราะว่าไม่รู้มั้งยังไม่อยาก ถ้ารู้จักคงจะอยาก
ค่ะก็อีกชื่อหนึ่งของนิพพานเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยากอะไรในสิ่งที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะพอเปลี่ยนชื่อนิดเดียวค่ะทำไมไม่อยากอะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราถูกสอนมา ถ้าเราไม่เคยได้ยินคำว่านิพพานเลยจากปู่ย่าตายายหรือจากใครก็ตามที่เป็นกลุ่มที่สามารถที่จะคิดว่านิพพานเนี่ยสูงสุดประเสริฐสุดถ้าไม่เคยได้ยินคำนี้เลยนะคะถามเด็กๆเนี่ยอยากนิพพานไหม แต่พอบอกเข้ากันนิดหน่อยเท่านั้นอยากละ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าเราอยากในสิ่งซึ่งเราหวังหรือเราคิดว่าจะเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดทั้งสิ่งนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยไม่ได้อยู่ใกล้เลยแล้วเราก็ไม่รู้ความจริงว่าสิ่งนั้นน่ะกว่าจะถึงได้เนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมคะไม่มีปัญญาเราอย่าหวังเลยไม่มีทางเลยก็ยังอยากทั้งที่ปัญญาก็ไม่มีก็ยังอยากอีกใช่ไหมคะเปลี่ยนชื่อนิดเดียวไม่รู้ละไม่อยากละแต่ก็อันเดียวกันละ
การเจริญสติปัฏฐานนะครับ ผมไม่ทราบว่าจะเริ่มยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยเริ่ม
คนที่ยังไม่เคยเริ่มก็คงเริ่มไม่ได้นะคะต้องมีความเข้าใจเรื่องของสภาพธรรมะอย่างมั่นคงเพราะว่าถ้าเราเข้าใจตั้งแต่ต้นว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะเป็นอนัตตา ทุกอย่างเป็นธรรมะสิ่งที่มีจริงนะคะ ต้องเป็นธรรมะเพราะว่ามีลักษณะเฉพาะที่ปรากฏให้รู้ได้ถึงจะกล่าวว่าเป็นสิ่งที่มีจริง อย่างในขณะนี้ค่ะสิ่งที่มีจริงก็จะปรากฏทางตามีจริงแน่นอนปรากฏทางหูก็มีจริงนะคะถ้าเป็นกลิ่นทางจมูกเป็นรสทางลิ้นเป็นการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมีจริงแล้วก็มีลักษณะเฉพาะอย่างด้วย ถ้าเรามีความเข้าใจว่าเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นและดับไปนะคะเพราะว่าเหตุว่าถ้าไม่เกิดก็ไม่ปรากฏ
พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ 16 ที่สำนักงานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา สิงหาคม พุทธศักราช 2546
ค่ะก็ไม่น่ามีปัญหานะคะเพราะว่าขณะนี้มีใครรู้บ้างว่าจิตเกิดดับกี่ประเภทแล้ว ทางทวารไหนบ้างใช่ไหมคะทางตาก็เห็นทางหูก็ได้ยินทางใจก็คิดนึกไม่มีการที่จะไปตามนับหรือว่าสามารถที่จะรู้ได้ถึงความรวดเร็วนะคะ แต่ให้ทราบว่า ทางที่จะรู้อารมณ์มี6ทางจะได้ทราบว่าทางไหนรู้ปรมัตถ์หรือว่าทางไหนรู้บัญญัติอย่างขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะอาศัยตาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏเป็นปรมัตถ์สัญญาจำ สิ่งที่ปรากฏทางตา ยังไม่มีเรื่องราวใดๆเลยทั้งสิ้นนี่แสดงถึงความรวดเร็วนะคะ ไม่ว่าขณะไหนจะเห็นมากเห็นน้อยเห็นกี่ครั้งกี่ขณะก็ตามเห็นเหมือนตลอด
ดังแมงมุมที่วางสายใย กลับติดใยที่ตนสร้างมา เกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไป